คุณผู้ชมคะใครกำลังรอผลิตภัณฑ์ดีๆอยู่นะคะวันนี้มีมาฝากติดตามจาก Amado ได้เลยค่ะ
วันนี้มาพร้อมกับของดีเลยค่ะคุณแม่ขาจำปีที่แล้วได้ไหมใครที่เคยกินยาเป็นกำๆค่ะวันนี้เปลี่ยนรูปแบบกันนะคะเพราะว่าใส่มาพร้อมกับสมุนไพรยอดฮิตค่ะที่มีส่วนช่วยในการลดความดันลดไขมันลดคอเลสเตอรอลค่ะคุณแม่ขาแล้ววันนี้ไม่ต้องกังวลอะไรทั้งสิ้นวันที่ 20 ให้จองสิทธิ์ได้สตุ้งสตังยังไม่ต้องจ่ายโทรมาแล้วจองกันก่อนเลยนะคะเพราะวันนี้เลยค่ะกระเทียมดำของเรานะคะจาก B-garlic ล็อตแรกสดๆใหม่ๆจากฟาร์มเป็นล็อตแรกของปีเลยค่ะที่ส่งตรงมาจากจังหวัดลำพูนนั่นเองนะคะต้องบอกว่าวันนี้ใครที่ร่วมโทรหาเรา1451นะคะคุณแม่คุณพ่อขาคุณมีส่วนช่วยในการช่วยเหลือเกษตรกรจากภาคเหนือนั่นก็คือที่จังหวัดลำพูนนั่นเองนะคะให้เขามีเงินให้มีรายได้มาเลี้ยงดูครอบครัวได้ซื้อแพมเพิร์สได้ซื้อกับข้าวดีๆกินบ้างนะคะเอาเป็นว่าง่ายๆค่ะแม่วันนี้ใส่อยู่กับสมุนไพรจริงๆไม่ใช่ยาไม่ใช่อาหารเสริมย้ำว่าคือสมุนไพรกินได้กินง่ายอร่อยและไม่ตกค้างค่ะนี่คือภูมิปัญญาของคนไทยเลยค่ะหลายคนบอกว่าน้องทรายกระเทียมดำเกิดจากอะไรทำไมถึงเป็นสีดำนะคะนี่หน้าตาจะเป็นแบบนี้หลายคนบอกเป็นสายพันธุ์หรือเปล่าไม่ใช่ค่ะคุณแม่ค่ะกระเทียมดำเป็นกรรมวิธีค่ะจากกระเทียมขาวๆสดๆที่คุณแม่กินกันแบบนี้ค่ะเขาเอาไปผ่านกรรมวิธีที่เพิ่มสารดีๆนั่นก็คือ Maillard reaction นั่นเองค่ะเป็นการอบด้วยความร้อน 65-75 องศาอบเป็นเดือนเลยนะคะเพราะฉะนั้นจากกระเทียมขาวๆก็จะค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีดำแบบนี้นั่นเองค่ะแล้วก็จะได้สารที่เป็นทีเด็ดเลยนั่นก็คือ SAC ค่ะซึ่งสารตัวนี้นะคะมีส่วนช่วยในการลดความดันลดไขมันในเลือดวันนี้ไซไม่ได้มาพูดลอยๆไซมาพร้อมกับผลวิจัยนะคะซึ่งเป็นการรองรับจาก3มหาวิทยาลัยดังเลยค่ะซึ่งเขาบอกว่ามีฤทธิ์ในการลดไขมันในเลือดนะคะมีฤทธิ์ในการต้านการอักเสบด้วยเพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะคุณแม่ขาให้ดูผลวิจัยหลักๆแบบนี้เลยนะคะย้ำอีกทีใครกำลังดูเราอยู่ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับกระเทียมดำจาก B-garlic ค่ะช่วยลดความดันลดไขมันแล้วก็ลดคอเลสเตอรอลได้ค่ะปกติโปรโมชั่นเป็นแบบนี้5ขวดใช่ไหมคุณแม่เราคุ้นเคยแถมขวดที่6ขวดที่7ขวดที่8ขวดที่9และขวดที่10ค่ะเป็น10ขวดแบบนี้999บาทแต่วันนี้พิเศษมากใส่ขออนุญาตเลยนะคะขอแถมให้ด้วยความเสน่หาค่ะคุณแม่ค่ะแถมอีก1ขวดนะคะ2ขวด3ขวดนะคะแล้วก็4ขวดแบบนี้เลยทั้งหมดนี้ค่ะคุณแม่ซื้อ10แถม4 14ขวดจ่ายเพียงแค่999บาทเท่านั้นให้จองสายได้วันนี้ให้แค่500สายทั้งหมด14ขวดจ่ายเพียงแค่999บาทค่ะโทรมาเลยค่ะที่เบอร์1451หรือ LINE @Amado ที่เห็นอยู่เนี่ยคุณแม่ได้ทั้งหมดซื้อ10แถม4ทั้งหมด14ขวดค่ะจ่ายเพียงแค่ 999 บาทเท่านั้นนะคะ ที่เบอร์ 1451 หรือ Line @Amado นะคุณแม่จริงๆ วันนี้กระเทียมไทยดังไกลนะ เหมือนสมุนไพรใต้ถุนบ้านนะคะ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยกินแล้วมันดีอยู่แล้ว แต่วันนี้ไปเพิ่มกระบวนการที่จะช่วยลดความดัน ลดไขมัน ลดคอเลสเตอรอลได้ด้วย แล้ววันนี้โปรโมชั่นที่คุ้มค่าที่สุดในประเทศไทยอยู่ที่นี่ข่าวเที่ยงอมรินทร์ทีวีค่ะ ซื้อ 10 ขวดแถมฟรีอีก 4 ขวดทั้งหมดนี้เลยนะคะ 14 ขวด จ่ายเพียงแค่ 999 บาทเท่านั้นโทรมาเลยที่เบอร์ 1451 หรือ Line @Amado ค่ะ แม่หลายคนบอกน้องทรายแม่เคยเห็นแม่อยู่ที่ลำพูนแม่อยู่ทางเหนือ 1 กระปุกแบบนี้นะคะเขาขายในทีวีช้อปปิ้ง 215 บาทค่ะ ถ้าแม่บอกว่าแม่อยู่เหนือแม่ไปดูที่แหล่งผลิตทรายไปดูมาให้แล้วเขาขายอยู่ที่ 150 บาทเลยนะคะ เราเคยจัดโปรโมชั่นที่ใส่ไล่ไปเมื่อกี้ 10 ขวดตกขวดละ 99 บาท แต่วันนี้ซื้อ 10 ขวดแถมฟรีอีก 4 ขวดนะคะ ได้ 14 ขวดเฉลี่ยแล้วตกขวดละ 71 บาท 71 บาทนะคุณแม่ไม่ซื้อได้ยังไงอะคะ เพราะว่ามันดีจริงๆ แล้วก็ถูกด้วยค่ะ ย้ำโปรโมชั่นให้คุณพ่อคุณแม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ ทุกคนทานได้ กระเทียมดำจาก B-garlic ลดความดัน ลดไขมัน ลดคอเลสเตอรอล มีส่วนช่วยในการลดเบาหวานได้ด้วย วันนี้ซื้อ 10 ขวดแถมฟรีอีก 4 ขวดจ่ายเพียงแค่ 999 บาทเท่านั้น โทรมาเลยค่ะที่เบอร์ 1451 หรือ Line @Amado ค่ะ แม่กับพ่อบอกว่าน้องทรายรสชาติมันเป็นยังไงกินแล้วมันจะอิวไหมไม่เลยค่ะ คุณแม่ค่ะวันนี้บอกเลยว่ารสชาติอร่อยใครบอกว่าไม่เคยกินกระเทียมมาเลยตลอดชีวิตกินได้นะคะ รสชาติดีเหนียวนุ่มหนึบเนื้อสัมผัสเหมือนลูกพรุนเลยค่ะ แล้วหวานหวานแต่ไม่มีน้ำตาล เพราะฉะนั้นอร่อยและปลอดภัยจริง ๆ และกินได้เลยปากไม่เหม็นด้วยค่ะจะย้ำอีกทีนึงนะคะ คุณแม่ขาช่วยลดความดัน ลดไขมัน ลดคอเลสเตอรอลและวันนี้ลดราคาแบบสุดๆไปเลย ดูโปรโมชั่นค่ะแม่จ๋าซื้อ 10 ขวดแถมฟรีอีก 4 ขวดทั้งหมดนี้แม่ได้ไปเลย 14 ขวดที่ไหนก็ให้ไม่ได้ แต่ได้ที่นี่รีบโทรมาจองได้เลยนะคะ 1451 หรือ Line @Amado ค่ะทรายจะบอกว่าวันนี้ทรายเข้าใจสถานการณ์นะคุณแม่ หลายคนบอกไม่พร้อมจ่ายเงิน ไม่เป็นไร โทรมาแล้วบอกว่าจองเดี๋ยวเอาของไปส่งแล้วค่อยจ่ายก็ได้ค่ะ เพราะวันนี้ราคาดีจริง ๆนะคะ ไม่เคยมีราคาที่ดีขนาดนี้มาก่อนสำหรับกระเทียมดำลดความดัน ลดไขมัน ลดคอเลสเตอรอลค่ะ แล้วกินได้เพราะเราทุกคนคือคนไทย คนไทยกินข้าว และข้าวเป็นข้าวขาวด้วยกินเข้าไปปุ๊บกลายเป็นแป้ง แป้งเปลี่ยนสภาพเป็นอะไร เป็นน้ำตาล น้ำตาลเปลี่ยนเป็นไขมัน ไขมันไปเกาะอยู่ตามตับ เกาะอยู่ตามไต และที่สำคัญค่ะ ในหลอดเลือดของเราด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเลือดมันจะไม่ flow วันนี้เอาไปกินให้เลือด flow ให้สบายใจค่ะคุณแม่ กระเทียมดำ B-garlic ไม่ต้องรอป๊อก ไม่ต้องรออะไรนะคะ กินดูแลร่างกายไปก่อน ลดความดัน ลดไขมัน ลดคอเลสเตอรอล มีความเสี่ยงนะ ถ้าเราแบบไขมันสูง มีความเสี่ยงเป็นวันเบาหวาน วันนี้เอาไปลด เอาไปดูแลกันก่อนเลยนะคะ ย้ำอีกทีวันนี้ซื้อ 10 ขวด แถมฟรีอีก 4 ขวดเลยค่ะ ทั้งหมดนี้ได้ 14 ขวด จ่ายเพียงแค่ 999 บาทเท่านั้น โทรมาเลยค่ะที่เบอร์ 1451 หรือ Line @Amado สตุ้งสตังไม่พร้อมยังไม่ต้องจ่ายให้โทรมาแล้วขอ 3 อย่างขอชื่อที่อยู่และเบอร์โทรค่ะจองสิทธิ์ได้ตังพร้อมเดี๋ยวเอาไปส่งแล้วค่อยจ่ายเงินก็ได้แล้ววันนี้คุ้มมากซื้อ10ขวดแถมฟรีอีก4ขวดค่ะทั้งหมด14ขวดค่ะแม่จ๋าพ่อจ๋าจ่ายเพียงแค่999 บาทเท่านั้นโทรเลยค่ะที่เบอร์1451หรือ Line @Amado หลายคนบอกเป็นลูกค้า Amado วันนี้3ล้านคนทั่วประเทศไทยมีบัตรใบนี้นั่นก็คือ Amado Card นะคะวันนี้ใครที่บอกว่ามีบัตรสมาชิกของเราค่ะจากปกติ999 บาทซึ่งเป็นโปรโมชั่นที่ถูกมากอยู่แล้ววันนี้ลดเพิ่มให้อีกเหลือเพียง899 บาทพูดจริงๆแม่899 บาทมีอยู่จริงสำหรับสมาชิกได้อะไรบ้างดูตรงนี้ค่ะวันนี้กระเทียมดำค่ะช่วยลดไขมันลดความดันลดคอเลสเตอรอลและโปรโมชั่นที่ดีที่สุดอยู่ตรงนี้แล้วค่ะซื้อ10ขวดแถมฟรีอีก4ขวดทั้งหมด14ขวดค่ะจ่ายเพียงแค่900แล้วบอกว่าจองสิทธิ์ได้เลยที่เบอร์1451หรือ Line @Amado คุ้มกว่านี้ไม่มีแล้วนะคะคุณแม่ขาวันนี้ไม่ต้องกังวลไม่ต้องลังเลใจใส่ย้ำว่าจองได้ซื้อ10แถม4 14ขวดจ่ายเพียงแค่999 บาทเท่านั้นโทรเลยค่ะที่เบอร์1451หรือ Line @Amado ขอบคุณคุณแม่มากๆและช่วงนี้กลับเข้าสู่รายการค่ะ
ขอบคุณค่ะ รีบโทรตอนนี้นะคะ ย้ำเบอร์อีกครั้งหนึ่ง1451 หรือว่า add ไลน์ตาม QR code ที่ปรากฏอยู่ที่หน้าจอนี้ได้เลย คุณผู้ชมคะอมรินทร์ทีวียังคงเกาะติดเรื่องการแถลงข่าว คดีป้ากบแล้วก็ลุงเปียกนะคะ ที่ว่าแกโดนซ้อมทรมานให้รับสารภาพหรือไม่เกาะติดอยู่ที่กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสระแก้วจริงๆเนี่ยตามกำหนดตำรวจบอกว่าจะแถลงตอน 11:30 นนะเราก็เฝ้าตลอดเลย
เรารออยู่ฮะ
กะว่าแถลงเมื่อไหร่ปุ๊บเดี๋ยวเราจะตัดให้ฟังสดๆเลย
สรุปยังไม่ได้แถลงนะครับ
ก็ยังไม่ได้แถลงจนตอนนี้เที่ยงแล้วนะคะเผื่อใครอยากติดตามต่อสดๆอมรินทร์ออนไลน์ติดตามกันได้เราไลฟ์รวมไปถึงติดตามเต็มๆอีกครั้งหนึ่งจะสรุปแต่ละประเด็นมาให้ฟังในทุกโต๊ะข่าวค่ะ
ครับลาไปด้วยไฮไลท์ของศึกฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียหรือเอเชียนคัพนะครับซึ่งเป็นล็อกถล่มของรอบแรกกลุ่มดี
ค่ะ
ที่ญี่ปุ่นนั้นแพ้กับสิงห์ทะเลทรายอิรักไป2-1เท่ากับว่าญี่ปุ่นต้องไปลุ้นเข้ารอบ 16 ทีมสุดท้ายกับอินโดนีเซียในนัดสุดท้ายของกลุ่มนะครับส่วนไทยเตะกลุ่ม F พรุ่งนี้กับโอมาน 3 ทุ่มครึ่งนัดที่2 นะครับลาไปด้วยภาพนี้ผมทางด้านน้องกวางและก็ทีมงานลาไปก่อนสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ